เสาเลย เออ การทำบุญที่ดีคือพระพุทธองค์บอกว่าให้ทำเหมือนไม่ได้ทำ เวลาไปวัดควรสำรวมให้มากที่สุด แล้วจะบังเกิดบุญ เพราะในขณะที่คุณไปตาเนื้ออย่างคุณน่ะมองไม่เห็นหรอกว่าอะไรตามคุณไปบ้าง คุณเคยได้ยินคำว่าพระมาลัยไหม ที่เวลาไปตามผนังวัดคุณจะเห็นมีพระสงฆ์รูปหนึ่งถือตาลปัตรแล้วลอยอยู่ในนรกภูมิ เพราะฉะนั้นในขณะที่พวกคุณไปวัดเนี่ยพอคุณเดินเข้าเขตรั้ววัดปุ๊บไอ้นามสกุลที่ปรากฏอยู่มันชื่อคุณเนี่ยพระมาลัยจะโปรดให้ดวงวิญญาณบรรพบุรุษของคุณที่ตายไปแล้วเนี่ยเดินตามลูกหลานเข้าวัดแล้วไปนั่งฟังธรรม ลูกหลานคนไหนที่เคยตายไปแล้วทำไม่ดีกับพ่อแม่เกิดวันนั้นพระเทศเรื่องกตัญญู เขาฟังแล้วตื่น ความทุกข์ความทรมานที่เจ็บปวดในนรกภูมิของเขาจะเบาลง แล้วมีสิทธิ์ได้ไปเกิดเร็วขึ้น เพราะฉะนั้นจึงเป็นปริศนาธรรมที่เขาบอกว่าลูกชายอายุครบ ยี่สิบเอ็ด ปีให้บวชเป็นพระแล้วพ่อแม่จะได้เกาะชายผ้าเหลืองขึ้นสวรรค์ เพราะในขณะที่คุณอยู่ในรั้วของวัดในขณะที่คุณคุณอยู่ในจิตที่ทำดีวิญญาณบรรพบุรุษจะได้นั่งคุกเข่าอยู่นอกชานวัดแล้วฟังในสิ่งที่พระเทศน์เขาก็ได้ไปเกิดใหม่ทรมานน้อยลง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาไปวัดเนี่ยเราต้องตั้งใจเข้าไป ไม่ใช่แข่งกันสักประเคนถวายเดี๋ยวนี้นะอีกฐินพระป่าก็เหมือนกัน ไม่แข่งต้นไหนใหญ่กว่า ใช่ไหมแล้วมันก็กลายเป็นธุรกิจกันมากมายหลวงพ่อก็เป็นแค่คนสุดท้ายแล้วท่านก็ถูกข้อสอบคุณรู้ไหมฮะพระพุทธองค์บอกไว้เลยอันนี้ไม่มีบัญญัติอยู่ในคัมภีร์ไหนอันนี้ท่านกวนอูเป็นคนถ่ายทอดให้ผมฟังว่าในยุคขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นสงฆ์สาวก ทุกองค์ จะถูกข้อสอบอยู่แค่สองอย่าง ที่จะผ่านก้าวพ้นเป็นอรหันต์ นั่นก็คือหนึ่ง กามารมณ์ สองเงิน มีสองสิ่งนี้ที่ต้องถูกสอบเหมือนพุทธองค์ในพุทธกาล พระพุทธองค์ก่อนตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าถูกนางลูกของมารพญามารสามตนรักโลภโกรธหลงมาสอบไล่ลำถูกสอบเรื่องเงินตั้งแต่ออกผนวดยอมทิ้งยศถาบรรดาศักดิ์และทรัพย์สมบัติทั้งหมดไหมเพื่อที่จะตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพราะฉะนั้นสงฆ์สาวกของท่านไม่ว่ากี่ยุคกี่สมัยลงมาจะถูกสอบในข้อนี้เพราะฉะนั้นคุณไปดูได้เลยครับหลวงพ่อดังๆพระดังๆที่เริ่มมีอภิญญาภินิหารเริ่มเป็นเกจิอาจารย์ต่างๆจะมีเรื่องของผู้หญิงหรือไม่ก็เรื่องเงินเข้ามา ถ้าเกิดท่านผ่านไม่ได้ ก็กลับไปเป็นปุถุชน เพราะนั้นในฐานะที่เราเป็นฆราวาส ถ้าเราอยากให้มีอริยสงฆ์ก่อเกิดในผืนโลกนี้ ในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธเราควรสนับสนุนอย่างเหมาะสม อย่างเช่น ถ้าวัดมีงานบุญเราถึงเอาเงินไปช่วย ไม่ใช่ท่านนั่งอยู่เฉยๆนึกอยากเอาเงินไปประเคนก็ประเคนเอาทองไปประเคนก็ประเคนเอารถไปให้เอาทุกอย่างไปให้เกินความจำเป็นของสงฆ์เราก็กลายเป็นคนที่ไปสอนให้พระนั้นติดในบ่วงกรรม เพราะนั้นคนที่ผิดก็คือเรา